สวัสดีจ้าพี่น้อง ป้าควรสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งบักพริกต้นนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนั้น บักพริกต้นนี้บ่ได้กินเลยได้พี่น้อง เพลี้ยลง เพลี้ยลงใบกูดใบหยิกใบงอเมื่อ ป้าควรก็เลยตัด ตัดแล้วบัดนี้ก็ ลองบำรุงเบิ่ง เอาขี้เถ้า ขี้เถ้ามาโหยเนาะ มาโหยในใบที่เหลือแหม นี่ มาโหยในใบที่เหลือ บัดนี้ก็ เพิ่นก็ถอดยอดออกมา ถอดยอดออกมา บัดนี้ก็เลยแตกกิ่งแตกงา ก็เลยได้กินหน่วยพี่น้อง หน่วยบักอย่างงามเด้ แต่ว่าสงสัยใบคือเป็นทรงนี่ ใบคือเป็นทรงด่างๆเหลืองๆ ก็มันเป็นเพราะอีหยัง อันนี้ก็บ่ฮู้ ก็ซ่างหัวมันเถอะพี่น้อง ให้แต่มันได้กินหน่วย นี่ หน่วยเพิ่นก็ดกได้ ต้นเพิ่นก็น้อยๆเตี้ยๆ มีฮอดหน่วยแดงหน่วยสุก แสดงว่า มันสิปลอดเพลี้ยปลอดหยังแหม นี่เด้ ตอเก่าเพิ่น ตอเก่าเพิ่น นี่ กินหน่วยสุก หน่วยอันนี้แดงนี่กะบ่มีอีหยังลงหยังเจาะได้พี่น้อง หน่วย ตัดออกแล้วก็แต่งใหม่ ใส่ขี้เถ้าลองเบิ่ง เป็นหน่วยให้ได้กินได้พี่น้อง ส่ำนี้ก็กินบ่หมดได้พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ดีกว่าเฮาสิปล่อยถิ่ม ดีกว่าเฮาสิปล่อยให้มันตาย ตัดงามันออก หม่องมันกูดๆ หงิกๆ งอๆ นั่น บัดนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกนำแหน่ เอาขี้เถ้าโหยๆ คือป้าควรลองเบิ่ง หน่วยอย่างดก ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า มีเทคนิคดีๆ มาบอกพี่น้อง